ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ต้องติดตามเหมือนกันครับ หนูนุนิว เรียกว่านุนิวเขาก็ต้องมากับเฮียซีพฤกษ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นคู่กันนะครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าขยับตัวทำอะไรเนี่ยแฟนๆจะตามสนับสนุนเป็นกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทุกครั้งล่าสุดนุนิวเนี่ยแฟนคลับเขารู้ว่าน้องเสียงดีใช่ไหมเพราะว่าร้องเพลงเพราะเนาะ
เพราะมาก
cover อะไรก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ คือตอนนี้แล้วที่สำคัญเขากำลังจะมีเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตเนาะคุณผู้ชมเหมือนที่พัดบอกที่ผ่านมาเป็นการร้องประกอบซีรีส์
อารักแท้
ใช่ หรือว่า cover หรือว่าเพลงแบบเพลงละครคุณชายอย่างเงี้ยแต่ว่าแน่นอนแฟนคลับเนี่ยนะคะเขาก็ยิ่งอยากฟังทุกๆผลงาน ก็เลยนี่เลยจากคู่จิ้นเฮียซีเขาเลยออกมาการันตีเลยว่าเฮ้ยเพลงใหม่นุนิวเนี่ยมันเพราะมากนะจ๊ะ
ครับ อ่าฮะ
และไม่ใช่แค่เฮียซีนะคะนุนิวเองแอบหลุดค่ะเป็นงานหลุดสปอยเพลงใหม่ของตัวเองหลุดยังไงอะไปดู
ฮะ เอ้า
เพลงนี้เป็นเพลงแรกของหนูน่าจะถ่ายทอดในความเป็นหนูมากที่สุด
เดี๋ยวใกล้จะมีแล้วดีใจมากๆเลยครับ ชอบแน่นอนบอกเลยครับเพราะมากๆ
เพราะแน่นอน
ใช่ มีความน่ารักสดใส อุ้ยยังไม่ค่อยอยากบอกแต่ว่าบอกก็ได้ครับ เป็นเพลงค่อนข้างมี beat พอสมควรครับมีจังหวะพอสมควรใช่แล้วก็ความหมายดีด้วยเมโลดี้ก็เพราะเพราะท่าเต้นคิดว่ามีครับ อยากให้มีเพราะว่าขนาดรักแท้ที่ไม่ได้คิดว่าจะมีท่าเต้นจะเต้นได้แล้วก็ยังมี
ผมเห็นอ่ะเขาประชุมกับ
เลิ่กลั่กเลยเฮีย
เลิกละ
เป็นงานหลุดของจริงไม่ได้หลุดคนเดียวหลุดคู่จ้ะ
นี่แล้วทีมงานเราเซ็นเซอร์ด้วยนะเมื่อกี้นี้
ก็ดีแล้วล่ะ
บอกได้ไหม
<laughs> ก็เขาเซ็นเซอร์ไปแล้ว
ไม่ เอาก็เดี๋ยวเองก็ใกล้จะปล่อยแล้วเพราะเมื่อกี้มีเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับว่าตัวอย่างมาแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวโบกมือใหญ่มากโบกมือใหญ่มากไม่ได้ไม่ได้
บอกมือ ไม่ได้ <laughs> โอเคงั้นขอเก็บไว้ก่อน
โอเค
นะแต่ติดตามได้เพราะว่าเราเห็นแบบ teaser ออกมาแล้วใช่ไหมเพลงเต็มๆเร็วๆนี้จากน้องนุนิวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.